ขาแข้งก็ไม่ดี นะพอจะก้าวก้าวก็สะดุดล้มแล้ว นะพอเวลาประชุมอะไรทีพอนั่นมึงก็นั่งหลับกันไม่ฟังหาเขาพูดหาแล้ว นะ เนี่ยบ้านเมืองจะไปอยู่ที่มันจะไหวกันไหมล่ะครับพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ตัดคลิปไปช่วยตัดคลิปผมให้หน่อยกระจายเผยแพร่กันให้ทั่ว โดยเฉพาะ TikTok Facebook YouTube ตัดกันไปเยอะแม่งปิดกั้นการมองเห็นไปหมดอ่ะพอคนดีๆอย่างผมเนี่ยมาพูดเนี่ย มาให้ความรู้กับประชาชนแม่งก็ปิดกั้น แต่ที่ผมกราบเรียนมาข้างต้นเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครนะมึงอย่าไปคิดว่าหมายถึงมึงนะเพราะไอ้พวก รัฐประหารบางคนบางท่านนะพอพูดอะไรก็ไอ้เหี้ยไม่มีใครแล้วนอกจากกูเรื่องเหี้ยๆแบบนี้ไม่มีใครนอกจากกูอย่าไปคิดไปเอง นะพวกจระเข้น้อยทั้งหลาย ไอ้สวแก่ๆบางคนก็แม่งไม่มีทำแล้วอยู่ดีๆก็มาให้สัมภาษณ์ให้เขาด่าซะแล้วเขาไม่ได้ด่าธรรมดาเขาด่าไปถึงลูกเมียชาติตระกูลลูกหลาน อยู่ดีๆบอกอะไร ในสถานการณ์เปลี่ยนผ่านแบบนี้ต้องมีรัฐบาลแห่งชาติ ดูดิมึงแก่เฒ่าแล้วมึงหุบปากฮะบางครั้งเนี่ยเราไม่มีประโยชน์เงียบๆดีกว่า นะบางคนบอกว่าถ้าพวกมึงโง่นะมึงก็เงียบก็อยู่เฉยๆอยู่ดีๆมึงก็แก่เฒ่าแล้วก็บอกว่าต้องมีรัฐบาลแห่งชาติผมไปอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลเขาบอกรัฐบาลแห่งชาตินี่ชาติไหนครับชาติไทยหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เขาบอกชาติหมา นะเขาบอกชาติหมารัฐบาลแห่งชาติหมาไม่ใช่ชาติคน ไม่ใช่ชาติไทยผมไม่อ่านเนี่ย นะครับ น่าไปอ่านนะเขาบอกว่ารัฐบาลแห่งชาติหมา พี่น้องครับคือมึงเนี่ยนะสวแก่ๆบางคนมึงไม่ได้มีประโยชน์วันๆมึงก็เลียรองเท้าบูทเลียขนหน้าแข้ง คณะรัฐประหารเลียไข่นะนี่พอเลียไข่เสร็จมึงเลียหำอีก หำพวกคณะรัฐประหารหดจนไม่แย่แล้ว นะหดจนไปหำหดหมดแล้วอะคิดดูอะพวกมึงจะเลียไปไหนมึง9 ปี 8 ปีมึงอะตอบแทนบุญคุณ เขามาตั้งแต่ยึดอำนาจแล้วมึงก็ได้เป็นอะไรสนช.กรรมการปฏิรูปประเทศแล้วก็มึงก็เป็นสวแล้วมึงก็ส่งเขาเป็นนายกจนเขาตีความว่าพอแล้วลุง เขาบอกพวกมึงพอแล้วมึงอยู่กันขนาดนี้มึงตอบแทนบุญคุณพวกคณะยึดอำนาจนี่มึงยังไม่พออีกเหรอ กูละงงว่ะพี่น้องครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันไป นะกดไลค์กดแชร์กันไปกดติดตามอีกเยอะคือมึงตอบแทนบุญคุณเขาถึงขนาดนี้แล้ว มึงยังไม่พอเลย นะเนี่ยพิธาเนี่ยเขาจะได้เป็นนายกพวกมึงก็แหกปากยังไงกูก็ไม่เลือกยังไงกูก็ไม่เลือกมึงพ้องมึงทำเป็นแผ่นเสียงตกล่องอยู่นั่น นะมึงก็ทำเป็นเสียงแผ่นเสียงตกล่อง ยังไงกูก็ไม่เลือกยังไงกูก็ไม่เลือกถึงอย่างไรก็เลือกพิธาไม่ได้นะ ยังไงกูก็ไม่เลือก คือมึงโอ้โห